สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ดิฉันอนุภาสิริดวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีตลาดนั้นปรับตัวลดลงค่ะ โดยมาปิดตลาดอยู่ที่ระดับ 1,230.69 จุด ลดลง 15.52 จุด หรือคิดเป็น 1.25% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 22,049.41 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น WHA นั่นเองค่ะ ราคาหุ้น WHA นะคะ โดนทุบโดนเทในภาคเช้าที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาหุ้นนะคะ ปรับตัวลดลงแรงค่ะ ทั้งนี้ WHA นะคะ ก็เพิ่งเสร็จสิ้นการประกาศผลประกอบการปี 2567 นะคะ ซึ่ง WHA ก็รายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,359 ล้านบาท เทียบกับปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 4,425 ล้านบาทค่ะ พร้อมประกาศจ่ายปันผลนะคะในอัตรา 0.1237 บาทต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 7 พฤษภาคม 68 ค่ะทั้งนี้นะคะ นางสาวจรีพรจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA ก็กล่าวว่า ผลการดำเนินงานในงวดปี 2567 บริษัทมีรายได้รวมและส่วนแบ่งกำไรทั้งสิ้น 14,342 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 4,359 ล้านบาท โดยเป็นรายได้รวมและส่วนแบ่งกำไรปกติ 14,303 ล้านบาทและกำไรปกติ 4,526 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2% เทียบกับปีก่อน โดยปัจจัยที่ทำให้กำไรสุทธิสร้างสถิติใหม่หรือว่าเป็น New Record High เป็นผลมาจากการทำงานที่เติบโตเพิ่มขึ้นของ 5 ธุรกิจนะคะ ทั้งโลจิสติกส์ นิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภคและไฟฟ้า ดิจิทัล และล่าสุดก็คือ Mobility Solution Green Logistics แบบครบวงจร รายแรกในประเทศไทย ภายใต้แบรนด์ Mobilic และพร้อมกันนี้ค่ะ WHA นะคะก็ได้แจ้งมติคณะกรรมการบริษัทนะคะถึงการเดินหน้าแผนเตรียมการออก และเสนอขายหุ้นสามัญของบริษัท WHA Industrial Development จำกัดมหาชน หรือว่าชื่อย่อนะคะว่า WHAID ค่ะ ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่าการออก IPO นะคะ เพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET โดยจำนวนหุ้นที่จะเสนอขายในครั้งนี้คิดเป็นสัดส่วนไม่เกินร้อยละ 22.73 ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วของ WHAID ภายหลังการเสนอขายหุ้น IPO ค่ะ ซึ่งบริษัทก็จะยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ WHAID โดยจะถือหุ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมในสัดส่วนไม่น้อยกว่าร้อยละ 5.95 ของทุนจดทะเบียนชำระแล้วของ WHAID ภายหลังการเสนอขายหุ้น IPO ค่ะ และกลุ่มบริษัทนะคะก็เล็งเห็นถึงโอกาสในการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ผ่านแผนการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นในระยะยาวสำหรับทั้ง 5 กลุ่มธุรกิจหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลจิสติก โมบิลิตี้ภายใต้แบรนด์โมบิลิก ธุรกิจนิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภคและพลังงาน ดิจิทัล โดยแผนการเสนอขายหุ้น IPO ของ WHAID นะคะ ก็จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการเงิน และเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงโอกาสในการสร้างการเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ ไปดูความเห็นของโบรกเกอร์กันบ้างนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยค่ะ ก็ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์วันนี้นะคะว่า WHA รายงานผลประกอบการไตรมาส 4/2024 มีกำไรสุทธิ 1.25 พันล้านบาท เติบโต 171.5% Q on Q และลดลง 48.4% Year on Year น้อยกว่าที่บล. CGS International ประเทศไทย และ Bloomberg Consensus คาดไว้ที่ 22.7% และ 17.4% เนื่องจาก SG&A และค่าใช้จ่ายทางภาษีมากกว่าคาด ขณะที่ส่วนแบ่งกำไรจากการร่วมลงทุนน้อยกว่าคาด โดยได้ปรับประมาณการกำไรปกติหลักเติบโต 18.4% Year on Year ในปี 2025 ค่ะ มาจากรายได้การขายที่ดินที่แข็งแกร่ง รายได้ประจำจากค่าเช่าและธุรกิจสาธารณูปโภค โดยได้ปรับประมาณการยอดโอนที่ดินจำนวน 2,352 ไร่ในปี 2025 ค่ะ เทียบกับ 2,020 ไร่ในปี 2024 ได้แรงหนุนจาก backlog ณ สิ้นปี 2024 ที่ 1,535 ไร่ มองว่าความต้องการยังแข็งแกร่งในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม และการเติบโตของอัตรากำไรที่เพิ่มขึ้นในปี 2025 ค่ะ ทั้งนี้บล. CGS International ประเทศไทยแนะนำซื้อนะคะ ราคาเป้าหมาย 6.35 บาทค่ะ สำหรับหุ้น WHA นะคะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้าที่ผ่านมา 3.90 บาทนะคะ ลดลง 70 สตางค์หรือคิดเป็น 15.22% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1,768 ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ